0-1เปลี่ยนส่ง
เอาละครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับอยู่กันที่สนามบุรีรัมย์นะครับสนามขุนโจรมวยป่า เป็นตะกร้อ 3-3 นะครับ
ขอให้การขยับออกจากเส้นเลยนะครับ
ฝั่งเสื้อเขียวทั้งหมดนะครับเป็นทีมงาน CEO จากกรุงเทพนะครับ
1-0
เบอร์9เป็นอาจารย์ต้นนะครับ เบอร์3เป็นเสือแว่น CEO
เปลี่ยนส่ง
ส่วนเจ้าโต้งนะครับใส่เสื้อเบอร์69นะครับ ฝั่งทีมงานขุนโจรมวยป่านะครับนำโดยเสียนกบุรีรัมย์
ขอให้การขยับออกจากเส้นสีเขียวนะครับให้อยู่ในเส้นสีแดงนะครับ
เราเบิร์ดบอยคู่หูนะครับ เป็นเหลี่ยมแรกข้าม
สีแดงให้จากการตัดสินนะครับ
ฟรีระหว่างเจ้าโต้งกับ
0-1
เจ้าโต้งกับ เสียบอยนะครับ ที่แว่นยกเข้าไปเอาเปิดหนึ่งยกสองปักเขาให้เรียบร้อย
ได้แต้ม
ตะวุฒได้หรอวะ เป็นไง ยินบ่
1 เท่า
เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เปิดหนึ่ง เอายก
บุรีรัมย์ได้แต้ม
เอาละครับทักทายคุณเฉลิมราชวงศ์เสนาด้วยนะครับ สวัสดีครับทักทายทั้ง47ท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆเราอยู่กันที่บุรีรัมย์นะครับ สนามขุนโจรมวยป่า
ช่วยครับขยับให้หน่อยครับมองไม่เห็นทางซ้ายมือครับ ขยับให้หน่อยครับขยับ 2-1 ก็มีเปลี่ยนส่ง เตะออกจากสนามนะครับ1-2
1-2นะครับเอาเสือไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอายกล้น เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ตะวุฒิบอกเลย
2 เท่า
เอา
เชียร์ได้แต้ม กองเชียร์พญาแดดจัดขึ้นด้วยนะครับ
เบิร์ด แตกไปหากล้อง
นะครับ
เอานะครับเด็กลูกครึ่งบุรีรัมย์มีเตะไหมครับจำชื่อไม่ได้อ๋อไม่มีเตะนะครับ
ขยับไปขึ้นนะครับตรงนี้
ไอ้น้องคนนั้นเขาไปทำงานฝึกงานอยู่กรุงเทพนะครับ
3-2เปลี่ยนส่ง
ไม่มีเตะนะครับ
2-3
น้องลูกครึ่งคนนั้นนะครับจะจำชื่อไม่ได้ไม่มีนะครับวันนี้ไม่มีเหลี่ยมเตะนะครับ เอาเสียนกเสิร์ฟมาป่าแว่นเปิดเข่าเอายกเข้าไปซันแบ็กเข้าไปเปิดหนึ่งเอา
เปลี่ยนส่ง
บางอ้อมหวานเจี๊ยบนะครับทักทายทั้ง57ท่านนะครับ เราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจด้วยนะครับ
3-2
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเสียบอยปักเข้าให้โดนกี่โอ้โห
เดี๋ยวครับเปลี่ยนส่ง
อ๋อครับขอบคุณครับทักทายคุณบังต้อมด้วยนะครับ เก่งมีเตะอีกไหมครับไม่มีนะครับ แต่อยู่ที่ว่า หลังจาก จบทุกคู่ในรายการ อาจจะมีนอกรอบนะครับ ทางทีมงานขอนแก่นอาจจะจีบเหลี่ยมนอกรอบนะครับ มีโอกาสที่จะได้เตะนะครับต้องรอดูก่อนนะครับ
2-3
ต้องรอคู่ในรายการจบหมดก่อน ปักเรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง
ต้นฟุกเตะคู่ไหนต้นฟุกยังไม่เตะนะครับ
3-2
ต้นฟุกต้องรออีกคู่ต่อไปนะครับ เพราะคู่ต่อไปจะเป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
ได้แต้ม
เป็นตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับจบจากคู่นี้นะครับ จะเป็นนกก้องบุรีรัมย์นะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีเจอกับทีมงานของค่าย CEO นะครับ จ่าแฮกกับ จ่าแฮกกับเจ้าจ๋อนะครับ
เปลี่ยนทรงครับ 4-2
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเช็คให้นะครับว่าคู่ต่อไปจะเป็นตะกร้อเดี่ยวหรือตะกร้อคู่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดมินถามให้นะครับ ทักทายคุณบางต้อมนะครับรอสักครู่นะครับทักทายคุณเต๋าด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
2-4
เจ้าคือว่าตัง
ได้แต้ม
ฮะ แม่นไล่ให้มันเขาเบิ้งไปนะนั่นขานแต้มเทื่อนึงนะ ของเจ้าของเจ้าของเจ้านะ
3-4
3-4นะครับเอาบาแว่นเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าโต้งซันแบ็กไปโอ้โห
เอาครับ
ซันแบ็กออกนะครับ
บุรีรัมย์ได้แต้ม
ทักทายคุณเต๋านะครับ FC จากสปป.ลาวขอบคุณมากครับ เอา
กีฬาพร้อมครับกองเชียร์นะครับขยับยางเส้นให้ด้วยนะครับ
ต่อไปคู่เดียวใครเตะ อ๋อเกือบปีนะ
4 เท่า
เอายก สั้น
เปลี่ยนทรง
จนฝนมันตก ก็ไม่งั้นก็มอเตอร์ไซค์มา เอาทุกทีก็มามอเตอร์ไซค์
4 เท่า
ไปขอนแก่นแล้วก็มอเตอร์ไซค์ เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
เปลี่ยนทรง4 เท่า
เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้เรียบร้อย
เปลี่ยนทรง
ทักทายนะครับ ซุ้มห้าพลังบางใหญ่นะครับ ทักทายพี่เบิ้ลนะครับพี่เบิ้ลซุ้มห้าพลังบางใหญ่นะครับ พี่ต้นบางพีชนะไปแล้วนะครับในเหลี่ยมข้ามหัว ชนะพี่ยะสุพรรณไปด้วยสกอร์13-10นะครับ หลังจากที่สอบถามมานะครับ ทักทายคุณถาวรด้วยนะครับติดตามครับขอบคุณมากครับอาจารย์ต้นเซอร์ไปเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเสียบอยสั้นแบ็กหยอดเอาไม่ข้าม
พร้อมครับ 4เท่า บุรีรัมย์ได้แต้ม
เอาละครับตอนนี้ต่อแต้มเท่ากันคู่ขี้สูสีแล้วครับ
พร้อมครับ5 4
ปากกานะครับพี่เบิ้ลนะครับพี่เบิ้ลซุ้มห้าพลังบางใหญ่นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ซันแบ็กมาโอ้โหเกี่ยวโอ้โหเกี่ยวเข้าป่าเข้าดงออกท้ายสนามไปแล้วครับ
ดีแล้วพี่ต้น ดีแล้วดีแล้ว
คู่ต่อไปนะครับเป็น คู่เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับระหว่างเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ จอกับจ่าแฮกนะครับเจอกับทีมงานขุนโจรมวยป่านะครับบุรีรัมย์เดินสายนะครับ หรือเสียนกก้องบุรีรัมย์นะครับ เป็นเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี ชิงรางวัลอยู่ที่100,000 บาทด้วยนะครับ คู่นี้ชิงรางวัลอยู่ที่ 60,000 บาท
4 5
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าโต้งปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยว
เปลี่ยนส่ง5 4
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้เรียบร้อยป่าแว่นเกี่ยวยกเจ้าโต้งปักเขาให้โดนเกี่ยว
4 5
มาครับ
เอาละครับขยับขึ้นมาหน่อยนะครับไลน์แมนกับกันการมองเห็นครับทั้งสองฝั่งเลยครับ พร้อมครับ6 4
6-4นะครับเอาเสือไป
ต่อครับ เปลี่ยนส่ง4 6เปลี่ยนส่ง6 4
6-4นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง 4-6
4-6ครับบุรีรัมย์เสิร์ฟมาป่าแว่นเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าโต้งซันแบ็กไปเรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง6-4
เอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเสียบอยปักเขาให้ออก โอ้
4-9 บุรีรัมย์เปลี่ยนบอลนะครับ บอลครับ พร้อมครับ 7-4
7-4นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองปักเขาให้เรียบร้อย
เป็นลุงแว่นเกี่ยว ถ้าเป็นลุงแว่นเกี่ยว
4-7 ดี
ป่าแว่นมาเต็มมากครับวันนี้ทักทายวังต้มหวานเจี๊ยบด้วยนะครับ ถือว่าวันนี้ซีโอมาดีนะครับ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับออกจากกรุงเทพ5 ทุ่มถ้าดูไม่ผิดนะครับ
5-7
เอาเปิดหนึ่งยกสองเอายกไม่ค่อยดีด้วย
5 9
โอ้โหป๋า ดูดิพวกนี้เข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ปล่อยให้นี่นะ ผมบล็อกอย่างเดียวเลยนะ
หาได้นะครับเคลียร์เส้นให้ด้วยนะครับ หาได้เคลียร์เส้นให้ด้วยนะครับ พร้อมครับ6-7
ปล่อยไปแล้วก็นะ
พร้อมครับ 7 6 ต่อ ต่อต่อ ต่อครับ พร้อมครับ 6 7
เอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับใกล้ถึงคู่เอกยังครับ ยังครับให้คู่ 2-2 เตะก่อนนะครับคู่นี้ก็น่าดูนะครับ ขุนโจรมวยป่านะครับครูก้อง
7 6
กับเสี่ยนกบุรีรัมย์นะครับได้เหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ คู่ฮอตคู่เวิร์กขุนโจรมวยป่าคู่อีสานใต้นะครับ
เสีย
เจอกับจ๋อแฮกรามินทานะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ
เปลี่ยนส่ง
คู่เก่งแพ้นะครับเก่งแพ้ให้แก่ หนึ่งกับ เสี่ยนกบุรีรัมย์ด้วยสกอร์10-13 นะครับ
6 7
เก่งแพ้นะครับ เอาแว่นเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าโต้งปักเข้าให้เรียบร้อย
เปลี่ยนส่ง
จบจากคู่นี้จะเป็นคู่ 2-2 นะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับไม่มีบล็อก คู่ต่อไปก็ถือว่าสุดยอดนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ นกก้องบุรีรัมย์นะครับเจอกับจ๋อกับจ่าแฮกนะครับ เห็นมือไหมเนี่ย
เปลี่ยนส่ง
เอาละครับเราอยู่ ในรายการต่อในเกมต่อนะครับรายงานเหลือกี่คู่ครับ เหลืออยู่3คู่นะครับวัดซัมแดก เดี่ยวแปรข้ามฟรีกับครูก้อง ยังไม่ได้เตะนะครับ ต้นฟุกสารคามกับ กบนวะก็ยังไม่เตะแล้วคู่ 2-2 เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีระหว่าง บุรีรัมย์นกก้องบุรีรัมย์กับ CEO นะครับ จ๋อกับจ่าแฮกก็ยังไม่เตะเหลือคู่ในรายการอีก3คู่นะครับ
เสียครับ
3คู่ที่เหลือนี่คือมันๆทั้งนั้นนะครับสุดยอดนะครับแอดมินไลฟ์สดให้ดูทุกคู่นะครับ จนจบนะครับสโลแกนแอดมินก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์สดนะครับ6-7นะครับเอาป๋าแว่นเปิดเดิงเอายกเข้าไป
ได้แต้ม
ยกไม่เข้านะครับแต้มครับแต้มตอนนี้แต้มเท่ากันที่7-7นะครับ ใช่ครับเหลืออีก3คู่นะครับน่าดูทั้งนั้นเลยนะครับ วัดซันแบ็กเจอกับครูก้องนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรี แล้วก็คู่เอนะครับต้นฟุกสารคามเจอกับกบนวะเสิร์ฟแปรข้ามฟรีคู่นี้ชิงอยู่ที่ 200,000 บาท ส่วน คู่อีกคู่หนึ่งก็น่าดูนะครับนกก้องบุรีรัมย์ในเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี
อาจารย์เกียร์นะครับ สามารถเอาน้ำออกจากต้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เจอกับทีมงาน CEO นะครับ จ๋อกับจ่าแฮก ชิงรางวัลอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับเหลืออีก3คู่นะครับ เตยไม่ได้มานะครับเตยติดภารกิจนะครับไม่ได้มานะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ7 เท่า
7-7นะครับ เอาป๋าแว่นเปิดหนึ่ง ยกสองปักเขาให้อะโดนเกี่ยว เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
พร้อมครับ 8-7
8-7นะครับบุรีรัมย์นำนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โดนเขา เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
ได้แต้ม
ปานงปานง
พร้อมครับ9-7
เอาละครับเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เอา ยก
5-9
เอาละครับดูทรงแล้ววันนี้บุรีรัมย์ ฟันเละเลยครับเอาว่าเข้าไปแล้วครับโวยอีกแล้วครับ ตาแว่น <laughs> เตยไม่เอา เอาใหญ่เลยครับ
พร้อมครับ
เสียแว่นยกตะกร้อไม่ผ่านแล้วบนลูกทีมเอาว่ากันไปนะครับ10-7นะครับ
7 ส่งได้ครับ17
นี่นะครับตะกร้อสายชิงเงินรางวัลนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ7-7
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเอาวิ่ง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 ยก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  ปักเขาให้เอา
คะแนนแรกแต้ม
11-7แล้วครับว่าใหญ่แว่นบนนะครับโอ้โห FC จากอิสราเอลชัดเจนดีครับแบกขอบคุณมากครับคุณพรศักดิ์นะครับ
พร้อมครับ11-7
11-7เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอาเสียบอยสั้นแบ็กมา
ออก
แต่ก็ออกนะครับ
เป็นทรง
ทักทายคุณสุทธิพงษ์ด้วยนะครับเฮียเจมนี่แหละ ทั้งเตะทั้งบนตัวเตะ ก็ระแวงเตะ ตัวเตะกับระแวงนะครับ เสียเจมนี่แหละบอกฮ่าฮ่าฮ่าว่างั้นนะครับ ทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เรายังมีอีก3คู่ที่น่าติดตามนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรี เป็นตะกร้อ2-2นะครับนกก้องบุรีรัมย์นะครับเจอจ๋อจ่าแฮกนะครับ แล้ววัดซันแบ็กนะครับเดี่ยวแปรข้ามฟรีเจอกับ ต้นฟุกสารคาม แล้วก็ ครูก้องบุรีรัมย์นะครับ เดี่ยวแปรข้ามฟรีกับวัดซันแบ็กนะครับ
7 11
10-7 ต่อ 11นะครับเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เปิด
11 7 ส่ง
วัดซันแบ็กเตะคู่ไหนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ จบจากคู่นี้จะเป็นตะกร้อ2-2ก่อนนะครับ
7 11
จบจากตะกร้อ2-2ก็จะเป็น คู่ วัดซันแบ็กอาจจะเตะคู่สุดท้ายนะครับ
เปลี่ยนทรง
เพราะว่าตะกร้อ2-2เป็นนกก้องบุรีรัมย์นะครับ พอนกก้องบุรีรัมย์เตะเสร็จปั๊บก็จะเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับเจ้ากบนวะเดี่ยวกับต้นฟุกสารคามคู่สุดท้ายก็จะเป็นวัดซันแบ็กเดี่ยวกับครูก้องนะครับ
11
ถ้าตามที่ดูไม่ผิดนะครับถ้าให้ครูก้องเตะ2เซตติดเลยคงไม่ไหวนะครับต้องให้พักก่อนเซตหนึ่งซันแบ็กไปใส่เน็ตอีกแล้ว
เงินได้แต้ม
พอเซตต่อไปเป็นก้องนกบุรีรัมย์ แล้วก็ต่อคู่จาก นกก้องก็จะเป็น ต้นฟุกสารคามกับ เจ้ากบนวะแล้วคู่สุดท้ายก็จะเป็นวัดซันแบ็กนะครับกับครูก้องนะครับ ถ้าตามสายตาแอดมินต้องเป็นแบบนั้นครับให้นักกีฬาได้พักก่อน1เซตนะครับ
เราแต้มเดียวเกมนะครับ
แต้มเดียวเกมไม่เกมนะครับ12-7
12 7
เกมไม่เกม เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้ยังไม่เกมล็อกลอยอยู
เปลี่ยนต่รง
ทักทายนิกเนมซิตี้แบน พ่อวัดซันแบ็กเตะคู่ไหนครับคิดว่าคู่สุดท้ายนะครับเพราะคู่ต่อไปเป็นตะกร้อฟรีก่อนแล้วก็ฟรีก็
12
นกกล้องด้วยนะครับซึ่งกล้องก็จะเตะกับวัดซันแบ็กอยู่แล้ว ก็ต้องได้พักก่อน1เซตนะครับ แต่แอดมินอยู่ยาวๆนะครับแต่ก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์นะครับ เตะได้เตะไปนะครับแอดมินไลฟ์สดอย่างเดียว
12-7
12-7เกมไม่เกมเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งยกสองเจ้าโต้งปักเขาให้เรียบร้อย ทักทายทั้ง115ท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับ PMJ Sport ของเจ้าบอลเซปัก เอาเสิร์ฟไปเอาออก
เปลี่ยนส่ง
PMJ Sport ของเจ้าบอลเซปักนะครับใครต้องการเสื้อพิมพ์ลายสวยๆติดต่อเจ้าบอลได้นะครับ และบุญอุดมสปอร์ตจากชลบุรี
6-2 7นักกีฬาพร้อมนะครับ
เอาละครับเกมไม่เกม
6-2 7
คุณจันทรนะครับสวัสดีครับเอาเปิดหนึ่งเอายก เอาเกมนะครับโอ
ยังไม่เข้าโอเค
้ บุรีรัมย์เอาชนะไปนะครับป๋าอิ๋วไปรถอะไรครับ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
จริงๆว่าจะมามอเตอร์ไซค์นะครับพอดีฝนตกเลยเปลี่ยนเอารถกระบะมานะครับจบเกมแล้วครับบุรีรัมย์เอาชนะไปด้วยสกอร์ 13-7 นะครับเดี๋ยวดูคู่ต่อไปนะครับเป็นจ่าแฮกกับเจ้าจ๋อนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรี ข้ามฟรีนะครับ ฝั่งบุรีรัมย์นะครับเป็นครูก้องกับนกเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ